ครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้วิถีชีวิตจริงคำผันเนาะครับเนาะ ก็มาชมไร่ ของเราครับเนื่องจากไม่ได้ มาชมมาดูตั้งนานนะเพื่อนๆเนาะ โอ้ยโลกลายเพื่อนๆเอ้ยนู่นนะครับเนาะอืม ครับนี่คือ บริเวณไร่เราเนาะครับเป็น ที่ทำการเกษตรผสมผสานนะครับเนาะปลูกต้นไม้ต้นไร่ไว้หลายหลายอย่างครับ อ่ามีมะปราง นี่มะปรางอุ้ยหญ้าครับนี่ก็ส้มเขียวหวานมันก็ลำไยนะครับเนาะ ชมพู่แล้วก็ ส้มโอ <laughs> ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรู้สึกว่าจะรกไปหมดแล้วครับอ้าวมังคุด มังคุดเป็นยังไงเนาะ มาเถามังคุดเมื่อนั้นเฮาบ่ได้มาเก็บหน่วย โอ้ย มังคุดสุกโอ้ยนี่ครับแต่ว่าไม่สุกดีเท่าไหร่ปาด แล้งไปตั้งนานเพื่อนๆหนูดูสิมังคุดดำหมด อืม นี่ครับ มังคุดก็มีเด้อเพื่อนๆแต่ว่ารู้สึกว่าแรงไม่ได้น้ำอ่าไม่ดีเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆนี่ดูสิ เนื่องจากแล้งจัดเพื่อนๆเนาะไม่ได้ส่งน้ำให้เจ้าของก็ป่วยด้วยอืม เจ้าของก็ไม่มีแรงด้วยเพื่อนเอ้ยดูสิ นี่ครับ อ่าเกษตร สมสารเราก็ประมาณนี้เพื่อนๆนี่ดูสิ อันนี้คือผักหวานป่าเนาะผักหวานป่า <laughs> ดูก็สมบูรณ์พอสมควร อ่า โอ้ยหลกหลายเพื่อนๆเอ้ยนู่นดิผมป่วยนะครับเนาะไม่ได้มาใส่ใจ อืม นู่นไง นี่คือฝรั่งกิมจูเนาะครับ ออกดอกด้วยในเนาะผลสุกผลอะไรเนาะโอ้ยไม่ได้ดูเพื่อนๆเลย เงาะเราก็ ดูสิเงาะโอ้ยเกือบจะตายเหมือนกันแต่ทุเรียนดิเพื่อนๆ ทุเรียนต้นใหญ่ผมนู่นโอ้ย ตายแล้วนู่น จะรอดไหมเนี่ย ต้นใหญ่ๆเนื่องจากแล้งจัดเนาะแล้งจัดเราก็ไม่มีน้ำช่วยเนาะ ไม่เป็นผลดีเลยเพื่อนๆเลยนี่ ไร่ผมก็รกเลยเนาะเพื่อน ก็จะมาทำการ ทำความสะอาดเนาะเพื่อนๆอันนี้มะนงมะนาวเนาะ มะนาว อันนี้ก็กล้วย กล้วย เล็บมือนาง ส่วนนี้ครับเพื่อนๆโอ้ ไม่อยากจะพูดกล่าวถึงเลยครับเพื่อนๆนี่ต้นทุเรียน ต้นนู้นนะครับคือต้นใหญ่ต้นหลักเลยนะครับเนื่องจากว่า เมื่อกี้เป็นลูกเยอะเลยแต่ว่าไม่ติดหรอกเพื่อนๆไม่ได้กินหรอก อากาศก็ไม่ให้ฝนก็แรงเพื่อนๆนี่ดูสิ รกไปเยอะเลยเพื่อนๆส่วนนี้ต้นเล็กเป็นยังไง ทุเรียนโอ้ยผม เสียดายเลยเพื่อนๆเลย คือน้ำก็ให้ไม่ได้เนาะผมป่วยนานนะครับเนาะป่วยเยอะ นี่ก็ต้นเงาะ เงาะเล็กๆแต่เงาะใหญ่อยู่นู่นเนาะก็ยังว่าแหละ สภาพมันแรงนะครับเนาะนี่ก็ขนุน อ่าปลูกไว้นะคุณว่ากล้วยนะครับเนาะกล้วยก็น่าจะแก่แล้วมั้งนะ กล้วยหอมเขียวนะครับเนาะกล้วยเตี้ยเนาะ ชาเราเรียกกล้วยเตี้ยเนาะอืม นั่นต้นมังคุดหนึ่ง <laughs> อ่านั่นก็มังคุดหนึ่งนะครับอ่า เงาะนี้น่าจะตายแล้วแหละเพราะว่าแรงจัดไม่ได้น้ำ เล็กๆนี่ส่วนจุดหนึ่งครับเป็น สับปะรดนะครับเนาะที่เราปลูกไว้เนาะเพื่อนๆนี่ครับก็ปลูกไว้ก็ประมาณนี้แหละ หมดละมั้งลูกสุก อันนี้ก็คือบริเวณป่ายางเล็กเรานะครับเนาะ อ่าปีนี้ไม่ได้ปลูกนะครับเนาะก็เก็บ คือยังไงคือไอ เป็นปีสุดท้ายแล้วเราก็ปล่อยเนาะให้ต้นยางเขาใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ ครับ นี่คือบริเวณเนาะ นี่ นี่คือบริเวณป่ายางเนาะอ่าอยู่บนเขาเราเนาะเพื่อนๆ <laughs> ก็ยังไม่พร้อมจะกรีดเลยนี่ ยังไม่พร้อมจะกรีดเลยฮะเนื่องจาก อ่าเราป่วยไม่สบายเนาะเดินไม่ได้ขาบวมเพื่อนๆเป็นยังไงเนาะหน่อไม้ไผ่หวานเรา ไผ่หวานก็ นี่ครับ ก็ยังไม่มีหน่อหรอกครับเนื่องจากแล้งนะครับเนาะเพื่อนๆเนี่ยสำรวจดูเนาะเพื่อนๆดูสิโอ้ ครับนี่คือส่วนบริเวณ เนาะ อ่าสับปะรดเราก็ปลูกไว้ แซมต้นยางเล็กแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆอันนี้คือต้นยางเล็กเนาะปล่อยแล้วปีนี้อืม ปล่อยให้โตแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม ครับ ดูที่ป่ายางผมก็โลกโลกครับเพื่อนๆโอ้ยังไม่ได้ทำความสะอาดลงเนี่ย วันนี้ว่าจะมาทำเตรียมทางเป็น บางส่วนไม่รู้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะอืม ครับ นี่คือบริเวณไร่ยางเรา <laughs> อ่าต้นนี้ต้นเล็กเนาะเพิ่งจะปล่อยเนาะเพื่อน นี่ครับโอ้ไม่ใช่ตายเลยบนเขาหนูตายกี่ต้นเนาะเนาะ โอ้ต้นยางเนาะเนื่องจากแรงหลายเนาะเพื่อนๆอืม ครับ แรงจัด ครับนี่คือที่บริเวณที่เรา ปลูกยางไว้เนาะ เมื่อเราปล่อยแล้วเราก็ปลูกสับปะรด แจมไว้นะครับนี่เสริมไว้ อ่าเพื่อจะได้ เก็บผลผลิตไว้กินนะครับถ้าเยอะเราก็ขายนะครับเนาะเอา วนกลับอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่านี่คือ ผมไม่ได้มาไล่หลายวันแล้ว <laughs> เนื่องจากป่วยเนาะครับเนาะ ไปนอนโรงพยาบาลก็หลายวัน นี่ครับมาสำรวจบริเวณนี่ครับ อันนี้คือป่ายางเรานะครับเนาะอยู่บนเขาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับรกรกรก <laughs> รกเลย ครับเราก็อย่างว่าเราก็ปลูก แนวทางเราก็เป็นเกษตรผสมผสานเนาะปลูก พืชผลไม้อะไรหลายๆอย่างไว้จะกินไว้ทานเองเนาะมีกล้วยอะไรบ้างนะครับ ทั้งกล้วยทั้งอะไรนะครับ เดี๋ยวได้ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ <laughs> ทั้งลำไยทั้งเงาะทั้งทุเรียน มีครบครับอย่างละต้นสองต้นนะครับเนาะอันนี้ก็ต้นทุเรียนเล็กจะรอดไหมเนาะเนี่ยเนาะ อ่านี่ครับทุเรียนใหญ่เกือบตายเหมือนกันนู่นโอ้ เสียดายนะครับเนาะน้ำเราส่งไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือส่วนกล้วยเล็บมือนางนะครับเนาะ เล็บมือนาง ครับก็ไปที่ไร่กระท่อมเราต่อนะครับ ดูสิอย่างเราก็ตายแล้วเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่ครับต้นทุเรียนใหญ่ ติดลูกเยอะเลยแต่ไม่ติดให้กินเลยเนื่องจากฝนฟ้าแรงจัด มะปรางเราก็มีครับมะปราง ครับก็ สระน้ำโอเคสระน้ำก็ก็ยังอยู่อยู่นะโอเค อ่าดูครับแก้วมังกรเราก็กำลังออกดอกเหมือนกัน แก้วมังกรกำลังออกดอกเยอะเลย <laughs> ครับ ไหนดู นี่ครับเรามาไล่ก็มาดู แม่บ้านเขาก็ตัดสับปะรดนัดนะครับเนาะสับปะรดนี่ครับ ที่เหลือพอได้กินละ ครับ นี่ครับสับปะรดของไร่เราครับอันนี้ก็คือเป็น หัวเนาะครับเนาะหัวเราไว้แพร่พันธุ์ต่อนะครับขยายพันธุ์ต่อไป อืม มันเสียป่ะนี่โอ้
แม่งกับเบียร์
โอ้เน่า ครับส่วนเสียเสียเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็ เอาได้เท่าที่เอาได้นี่แหละนี่ครับส่วนแปลงที่เราปลูกไว้เนาะ เป็นผสมผสานไปเนาะหลายๆอย่างนู่นไปนู่นนะครับเนาะเพื่อน ปลูกไว้ที่ว่างเนาะพอได้กิน ได้กินได้ขายนะพ่อค้ากับข้าวไป มานั้นยังเหลือไม่กี่ชุดครับยังเหลือไม่กี่รุ่นจะหมดแล้ว เก็บได้ขายได้โอ้นี่ก็ไม่ติดแล้วครับส้มโอ <laughs> ดอกเยอะแต่ก็ติดครับเนื่องจากแรงจัดเนาะครับเนาะ ไม่เป็นไร ปลูกไว้เบิ่งไว้ชมไปเล่นๆไปงั้นแหละ นี่ ส้มเขียวหวานเราสมบูรณ์ปีนี้เออ รักษาให้ได้ปีนี้สมบูรณ์ รักษาต้นให้ได้ก่อน อ่าส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้งนะครับเนาะสายน้ำผึ้ง ส่วนมะปราง อุ้ยรกจัดครับเพื่อนๆหาทางออกทางเข้าไม่ได้แล้ว ไม่ได้มาตั้งนาน <laughs> ไหนดูสระเราสิ แห้งแล้งไปหมดครับอันนี้ก็คือต้นมังคุดนี่ต้นมะปราง นู่นสระเราผักบุ้งสวยเลยไม่ค่อยมีน้ำหรอกนู่น ครับส่วนด้านนี้ก็เป็น นี่ครับเกี่ยวมังกรกำลังออกดอกเยอะเลย นี่ออกดอกเยอะเลยแต่ว่ารุ่นก่อนไม่ติดจริงๆด้วยนะมีชุดแรก ไม่ติดสักลูกเลย <laughs> แสดงว่าไม่ติดสักลูกเลยครับรุ่นแรก ดอกสวยๆนะครับเนาะ นี่ครับดอกสวยๆเลย แสดงว่าไม่ติดสักลูกเลยดอกขาวก็ออกเหมือนกัน ครับนี่คือ แนวทางเกษตรผสมผสานของเราเองนะครับเนาะ ออกเยอะครับแก้วมังกรชุดนี้แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดก็อีกทีหนึ่ง โอเคครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชม